รู้รักภาษาไทย สนองความห่วงใยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คำว่าจำลองมีสองความหมายใช่หรือไม่ คำว่าจำลองมีสองคำ คำหนึ่งหมายถึงถ่ายแบบจากของจริงให้มีขนาดตามที่ต้องการ เช่น รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จำลองพระพุทธชินราชมาไว้ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม สิ่งที่จำลองขึ้นมาก็ใช้คำว่าจำลองเป็นคำขยาย เช่น พระพุทธบาทจำลอง ท้องฟ้าจำลอง คำว่าจำลองอีกคำหนึ่งหมายถึงเครื่องผูกหลังช้าง ประกอบด้วยกูบและสัปคับ เช่น ช้างจำลอง หมายถึงช้างที่มีจำลองอยู่บนหลัง ไม่ใช่ช้างที่ทำเลียนแบบมา เช่น ในเรื่องราชาธิราช นางมังคละเทวี พระอัครมเหสีของพระเจ้ามนเทียนทอง ได้ตามเสด็จไปในทัพด้วย เมื่อทัพพระเจ้ามนเทียนทองแตก ช้างจำลองที่นางมังคละเทวีทรงไปก็ตื่นเข้าป่า